ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอิทธิ ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่พบปะเกษตรกรจังหวัดหนองคายและรับฟังแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน วันที่ 16 มีนาคม 2568 เวลา 8:30 น.ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอิทธิ ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดหนองคายภายใต้กิจกรรมกระทรวงเกษตรพบพี่น้องเกษตรกรและรับฟังแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดหนองคาย โดยมีนายสมภพ สมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้กล่าวต้อนรับ และนายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีกรมชลประทานฝ่ายบำรุงรักษาบรรยายสรุปผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการน้ำในปัจจุบันตลอดจนรายงานข้อมูลความก้าวหน้าแผนงานพัฒนาแหล่งน้ำและป้องกันบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยคณะได้เยี่ยมชมนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และมอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรจำนวน 1,250 รายได้แก่โฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร เงินอุดหนุนและปัจจัยการผลิตสมุดบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนและบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ เครื่องมืออุปกรณ์ทอผ้าไหมเมล็ดพันธุ์ปอเทืองน้ำหมักชีวภาพอินทรีย์คุณภาพสูง สารเร่งซุปเปอร์พอดออุปกรณ์การตลาดภายใต้โครงการยกระดับสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรพันธุ์ปลาและเมล็ดพันธุ์ข้าว ทั้งนี้นางสุวรรณีสิริวัลหอมเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภาคีเครือข่ายจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมจัดแสดงนิทรรศการให้การต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะผู้บริหารโดยพร้อมเพรียงกันณ หอประชุมสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 วิทยาลัยเทคนิคหนองคายแห่งที่ 2 ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย